เฮ้ย
เท่าแก่
ครับหวัดดีครับ
ช่วยจัดยาตามใบสั่งนี้
อ๋อได้ครับ ฟันหมูเปียนเหรอครับเอ๊ะ
ใช่แล้ว
มาหลายวันก่อนก็มีคนมาซื้อนะครับ
ฟานมู่เปียนมันไม่ใช่ยาพิษหรอกเหรอ
อ๋อเขาบอกว่าจะไปวางยาหมานะครับข้าก็เลยขายเข้าไปครับ
อ๋องั้นถามหน่อย เขาเป็นใครเหรอ
<laughs> คุณชายท่านถามเรื่องนี้ทำไมอ่ะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรรบกวนช่วยดูให้ละเอียดหน่อย
อ๋อ
ว่ามีปัญหาอะไรไหม
อ๋อได้ครับ คือเมื่อกินยานี้เข้าไปแล้วนะครับมันจะชะล้างเลือดเป็นแค่ยาบำรุงเท่านั้นนะครับแต่ว่ายาตัวนี้แก้หอบได้ผลดีครับ
อืม
นะฮะ <laughs> ครับ
แม่นางหลิว ขอเข้าไปได้ไหม
<laughs> สถูหูหยิน เชิญค่ะ เชิญนั่ง มีธุระอะไรเหรอคะ
บ่ายวันนี้เข้ามาแล้วแต่เจ้านอนอยู่ <laughs> เจ้าอ่ะเพิ่งจะออกเรือน ทำไมไม่อยู่บ้านเจ้าบ่าวล่ะ
เพราะว่าท่านพ่อเสียชีวิต
เมื่อวานพี่ชายของเจ้า ทะเลาะกับพ่อเจ้าเหรอ
ข้ารู้ว่าพวกท่านสงสัยพี่ชายข้า ถึงแม้เขาจะเป็นนักพนันแต่ก็มีจิตใจดี เพียงแต่คบหาเพื่อไม่ดีเท่านั้นเมื่อคืนนี้ข้าได้ยินพี่ชายข้าทะเลาะกับท่านพ่อ
นี่อย่ามาขอเงินอีก เจ้าลูกล้างลูกผลาญ ข้าจะไม่ให้เจ้าแม้แต่แดงเดียวเลยเข้าใจไหม
ท่านพ่อ ท่านลุ่มหลงนางปีศาจจิ้งจอก ท่านคิดว่านางดีหรือไง เพราะนางเห็นแก่เงินของท่าน ต้องมีสักวัน นางต้องทำร้ายท่านแน่
จะพูดอีกครั้งซะ
นางเป็นปีศาจจิ้งจอก
เจ้าลูกสารเลว
ท่านพ่อโกรธท่านพี่มากพวกเขาจึงเลิกทะเลาะกัน ท่านพี่เป็นหนี้พนันมากแต่ท่านพ่อไม่ใช้ให้อารมณ์ท่านพี่นับวันยิ่งรุนแรงขึ้น ต่อมาอารมณ์ท่านพ่อสงบลง ท่านจึงไปปรุงต้มรากบัว
อ๋อ มาดื่มชาก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ข้าอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแล้ว เมื่อคืนข้าดื่มน้ำรากบัว ก็เลยหลับตลอดทั้งคืน วันนี้เลยรู้สึกไม่สบาย
ข้าว่าเจ้านอนไม่หลับมากกว่าก็เลยไม่สบายอะ
คนบ้านนั้นคิดว่าข้ามีโรค จึงขับไล่ข้ามาที่นี่ ซือถูหยินท่านคงไม่คิดอย่างพวกเขานะคะ
อ๋อไม่หรอก
ในบ้านนี้มีแต่พี่ใหญ่ที่รักข้า
เขาอาจจะเป็นคนทำจริง หรือเป็นแพะรับบาปก็ได้
เพราะพี่ใหญ่อยากได้เงินมาคืนบ่อนใช่ไหม ซือถูหยิน อย่าระแวงให้มากเลยนะ เพื่อไม่ให้พี่ใหญ่ลำบากใจ ให้ข้าทำอะไรข้าก็ยอมทั้งนั้น
<laughs> ท่านซื้อถูให้เกียรติมากเลยนับเป็นวาสนาของข้าแทๆมาเชิญ
ไม่ต้องเกร้งใจมา ขอดื่มให้ใต้เท้า
โอ้ได้ <laughs> เป็นเกียรติมากขวัญใจของข้า <laughs> ให้ทั้งลายเซ็นแล้วมาบ้านอ๋อ
ช้าก่อน
มีอะไรท่าน
ใต้เท้า ลองชิมนี้ดู
อ๋อ เอ๊ะ
รสชาติ เป็นยังไงบ้าง
มันมีทั้ง รสขมและก็รสหวานในความหวานมีความชุ่มอยู่มันคือยาอะไรเหรอท่าน
นี่คือยาที่วันก่อน ข้าแม่ทัพหลิวดื่ม
จ้าอ้าว ทำไมทำอย่างนี้ท่านโอ้ โอ้โอ้เวียนหัวโอ้ ซือถูคอง เราไม่เคยมีความแค้นต่อคันทำร้ายข้าทำไมเนี่ย ข้าอุตส่าห์หลงเลื่อมใสและเคารพท่าน
<laughs> ใต้เท้า ท่านไม่สบายใจเหรอ
เอ๊ะ นี่ เขาไม่ได้เป็นไรนี่
ข้าเพียงอยากบอกท่านว่า ยาดองที่ท่านแม่ทัพดื่มเข้าไป เมื่อมาผสมผสานกับฟานหมูเปียนแล้ว ไม่มีพิษเลยสักนิด คาดคะเนตามเวลาที่เขาดื่ม ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าแหมอุตส่าห์หลงผิดว่าไปเยอะ <coughs> นั่งคุยต่อแต่ว่าหยางเยี่ยหมิงเข้าไปอยู่ในจวนหลิวได้เนี่ยก็วางยาพิษท่านแม่ทัพได้
แต่ว่าเขาปิดประตูทุกครั้งนะ
อาจจะเข้าทางอื่นก็ได้ หรือว่าท่านลืมไปแล้วคดีฆาตกรรมที่ผิงเฉินเนี่ยฆาตกรจะใช้ทางลับได้ ข้าได้ยินพวกเขาพูดก่อนแม่ทัพหลิวสิ้นใจแม่ทัพหลิวได้ตะโกนเรียกชื่อหยางเยี่ยหมิงอ่ะเพราะฉะนั้นพูดได้ว่าก่อนตายแม่ทัพหลิวจะต้องเห็นหน้าฆาตกรแน่ๆ
พ่อบ้านฉีเปิดประตูนี้ข้าหน่อย
โอ้ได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 ้ ไม่ใช่ดอกนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ประตูบานนี้ไม่ได้เปิดนานแล้ว บางที ลูกกุญแจ อาจจะหายไปก็ได้ ลูกนี้ก็ไม่ใช่ คือ
ของที่ท่านแม่ทัพหลิวใช้ แบ่งเก็บเป็นสองส่วนใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ นายท่านเป็นคนละเอียดมากกระทั่งที่หอเยี่ยมหมิงก็อยู่กับเราส่วนหนึ่งนะครับ
งั้นรบกวนท่านช่วยตรวจสอบ ดูว่าระยะนี้ มีใครซื้อกุญแจใหม่บ้าง
อ๋อได้ครับได้
จริงสิมีอีกอย่างขอถามหน่อย ตอนกลางคืนท่านแม่ทัพ ใส่กลอนบ้านเองเหรอ
อ๋อใช่แล้วครับท่านใส่กลอนเพราะว่าท่านกลัวว่าคุณชายจะหนีออกไปเล่นการพนันพอพลบค่ำก็เลยใส่กลอนประตูใหญ่
อ้าว คือบ้านข้ามีลูกสาวคนเดียวต้องไปเป็นทหารด้วยหรือไง
อ๋อท่านป้าเข้าใจผิดแล้วข้ามาเพื่อหาคนคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนเขาเคยอยู่ที่นี่
อ๋อท่านหมายถึงหยางเยี่ยหมิงงั้นเหรอ ชีวิตนางลำบากมากเดิมทีแล้วนางเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของบ้านเรา
ผักหน่อยไหมจ๊ะ
เพราะคิดว่าหลังจากลูกชายข้ากลับมาพวกเขาก็จะแต่งงานกันคิดไม่ถึงว่าลูกชายข้าจะตายในสนามรบ
ผักทางนี้ดีกว่า
ในช่วงเดียวกัน แม่ของเยี่ยหมิงก็มาตายจากไปนางก็เลยกลายเป็นเด็กกำพร้าที่ไร้ที่พึ่งท่านแม่ทัพหลิวเคยเป็นเพื่อนเก่ากับสามีของข้า วันหนึ่งท่านพบเยี่ยหมิงที่บ้านข้าท่านบอกว่าจะให้นางไปแทนหูหยิน
แต่ว่าพวกเขาสองคนต่างวัยกันมาก ทำไมนางยินยอม
เฮ้ย ก็เพื่อให้ข้ากับลูกสาวได้กินดีอยู่ดี แต่ว่าเยี่ยหมิงมีข้อเรียกร้องสองอย่างข้อแรก นางยอมเป็นลูกสาวของข้าตอนแต่งงานต้องให้ข้าสินสอดกับข้า ข้อสอง ท่านแม่ทัพต้องทำตามขนบธรรมเนียมทำดอกไม้แดงเพื่อเดินลอดเข้าบ้าน
ถ้าแม่ทัพชื่นชอบนางต้องรับปากแน่ มีแต่คุณชายหลิวที่พูดยากหน่อย
นั่นนะสิ สุดท้ายนางก็ต้องถูกลูกเทวดานั่นไล่ออกจากบ้าน นับว่าเยี่ยหมิงเองก็มีความอดทนมาก แต่จะว่าไปแล้ว เยี่ยหมิงก็เป็นแค่เมียเก็บของตาแก่นั่นเป็นเพราะนางสงสารข้าก็เลยยอมก้มหน้าต่อไป
ถ้าอย่างนั้น อาจเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ทัพหลิว
โอ้ไม่ฟังข้าก่อนข้าไม่กล้าพูดเหลวไหลหรอก
เฮ้ยไปนะ
หยุดนะ
อะไรอ่ะ
ไปแล้ว
วิ่งแล้วดิ
ช่วยด้วยจับที
ไป
สมบัติมากมายยกให้คุณชายคนเดียวต่อไปคุณชายก็เข้าบ่อนได้อย่างสบายใจอะดิจะมาตังค์เยอะอะจริงป่ะ ฮะ
คือ ข้า
อะไร นี่ใช้นี่แค่นี้เองเหรอเนี่ยดอกเบี้ยยังไม่พอเลย ฮะ
ข้าก็จนปัญญา
อ้าว
รอสักพักถึงจะมีเงินนะเงินเนี้ยท่านเก็บไปก่อนเถอะ
อุ้ย
อ๋อ
โอ้ยวิ่งซะหอบนะ มาแล้ว คุณชายเฉินอี้
ได้กุญแจมาไหม
ได้อะไรเราซวยชะมัดเลยเกือบถึงมือปราบนั้นจับได้แล้วอ่ะ
เจ้าโยนทิ้งหรือเปล่าเนี่ย
โยนสิเก็บไว้ทำไมอ่ะ
นี่คุณชายหลิว แล้วเมื่อไหร่ต้นดอกจะคืนเนี่ยค่ะระบุเวลามาเลยดีกว่านะ ฮะ
รออีกสักพักหนึ่งอีกไม่นานหรอก
อีกละ
สมบัติทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของข้าอยู่แล้ว
โอ้ยรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเนี่ย
คุณชายหลิวต้องการกุญแจเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะว่าเป็นฆาตกรก็คงไม่ได้
เขาเป็นหนี้พนันตั้งเยอะ สร้อยข้อมือของน้องสาวยังยกให้เขาไปใช้หนี้เลยอ่ะ ข้าว่าเรื่องนี้ ต้องไม่ธรรมดาแน่
เยี่ยหมิงยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง เพราะพยานนั่นไม่มีปัญหาอะไร
ท่านพี่คะ ท่านมีความคิดเห็นหรือเปล่าอะ
ใช่แล้วเสือถูบอกมาสิจะได้ปรึกษากัน ถ้ายังไม่ปิดคดีนี้ ข้าแก้ตัวกับเบื้องบนไม่ได้เนี่ย
ในตอนนี้ ข้าไม่รู้จะพูดยังไง
มือปราบลี
เอาละข้าจะไปหาใต้เท้าจงเพื่อหาเบาะแสเรื่องนี้ พักนี้ท่านต้องลำบากหน่อยนะ ข้าจะส่งท่านกลับหอเยี่ยมหมิง